ให้ชุด3ตัวนี้นะคะให้ชุด3ตัวนี้นะคะ ถ้าจับเข้าคู่ก็816ได้นะคะ816ได้613นะคะได้หมดเลยนะคะอ่ะ เรามาดูชุด3ตัวกันนะคะถ้าจับเข้าคู่จะเป็นเลขอะไรนะ เราได้แล้วเราได้เลขพลังบวกแล้วเรามาดูกันนะคะเลขพลังบวกของเรานะคะ ถ้าให้อาจารย์เน้นนะคะให้อาจารย์เน้นเมื่อกี้อาจารย์เขียน816นะ613อาจับเข้าคู่หน่อยสิ613นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก นะคะ318ได้3ตัว อันนี้ชุด3ตัวนะคะ หาซื้อเลขท้าย3ตัว นี่เลย3ตัวทีนี้2ตัวล่างทำอะไร2ตัวล่างเราไปเดินหากันนะคะ2ตัวล่าง แต่ว่า อาจารย์ให้1ตัวก่อนเดี๋ยวเราจะมาให้อีกตัวหนึ่งตอนที่เราขอหวย นะ มาแน่ๆ 100% เดี๋ยวจะบอก ตอนนี้ เดี๋ยวเลขอั้น นะคะบอกตอนนี้เดี๋ยวเลขอั้น อ่ะนะคะ เอาละนะคะ2ตัวล่างนี้งวดนี้นะคะจะมีเลขตัวเดิมที่จะออกนะคะจะมีเลขตัวเดิมที่จะออกนะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีเลขตัวนี้ นะคะ จะไม่บอกว่าเลขอะไรเขียนแค่นี้แล้วกัน ให้ทายมา แต่วันนี้มาทั้งทีนะคะอ่ะก่อนจะจากการทายมาก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยนะคะเดี๋ยวจะมาเฉลย มาทั้งทีอาจารย์ขอตัวเน้นให้1ตัวนะคะอาจารย์จะไม่เขียนตัวเด่นตัวรองนะคะแต่ว่าจะเขียนตัวเน้นให้1ตัวนะคะตัวเน้นเนี่ย นะหลายคนที่คิดว่าเขียนตัวรองก่อน นะคะตัวรองงวดนี้นะคะ ให้เป็นเลข ให้เป็น7นะคะ ตัวเด่นงวดนี้ให้เป็น5นะคะ ตัวเน้นค่ะตัวเน้น ทุกคนพิมพ์มาเลยค่ะตัวเน้นนะคะพิมพ์ มาตัวเน้นนะคะอาจารย์อยากให้เน้น เรามารู้แล้วเราเน้น57ดีกว่าแต่ว่า พอรู้ว่าเน้น57นะคะพอรู้ว่าเน้น57วันนี้ขอเสี่ยงโชคมาเรามาจุดธูปกันนะคะเรามาจุดธูปกันเลย อาจารย์ก็จะจุดธูปนะคะ ลูกศิษย์คนไหนนะอยู่แถวนี้ก็ตามมาหาอาจารย์ได้นะคะยังไม่ได้ไปไหนนะอยู่ วัด วัดนาคปกนะคะนี่ค่ะอ่ะเรามาขอปู่กันนะคะใกล้ๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่า เท้าของท่านนะคะก็จะเป็นผู้ปกครองทางด้านทิศเหนือ นะคะอ่ะเราดูหน้าใกล้ๆใกล้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เปิดใจนะคะสั่งจองและบูชาจะไปห้อง service จะไปห้องอาจารย์ส้มห้องไหนก็ได้ไปสั่งซะ ให้มีเหรียญพญานาคด้วยนะคะให้มีเหรียญองค์เขาเรียกว่าจะเป็นเหรียญขององค์ท่านทั้ง4องค์เขาเรียกว่าหัวใจ เหรียญหัวใจแห่งสวรรค์ไปแจกที่เรือนจำไปแจกที่โรงพยาบาลสนามทั่วกรุงเทพปริมณฑลเลยนะ เขาได้กินวันนี้800กว่าคนเขาได้กินกันโอ้เป็นบุญใหญ่เลยนะคะก็อนุโมทนากันเอานะ โอ้เห็นชัดเลยอ่ะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอสำหรับ947ยินดีด้วยสำหรับลูกศิษย์ที่ทายถูกนะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้จะเปิดใจนะ จะเปิดใจกับให้ท้าวเวสสุวรรณวันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะอยู่เบื้องหน้าเราแล้วนะคะก็ขอให้ปู่เวสเนี่ยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะส่งพลังมาที่สมุดล้างหนี้นี้เลยส่งพลังมาที่สมุดล้างหนี้นี้ แล้วก็ช่วยให้ลูกศิษย์เนี่ยได้มองเห็นแล้วก็นำไปบูชาที่บ้านแล้วก็ขอพรขออะไรแล้วก็ให้ สมุดล้างหนี้เนี้ยทำให้ทุกคนล้างหนี้ได้จริงๆสาธุ วันนี้นะคะอาจารย์จะ นอกจากจะพามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะคะ อาจารย์จะพาไปไหว้พระนาคปกด้วยนะคะวันนี้ นะคะอาจารย์จะพาไปไหว้พระนาคปกด้วยนะคะ โอเคนะคะ ไปตรงนี้นะ ตัวเลขที่ได้นะคะตัวเลขที่ได้นะคะ ตัวเลขที่ได้นะ
ว่าตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
ปิดก่อน
จะมีพระภิกษุสามเณร
โชว์
ลงมาสวดมนต์นำพาไหว้พระเพื่อขอความเป็นมงคลกับชีวิต
ถือตรงๆถือตรง
เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตัวเราเอง ฉะนั้น
เห็นไหมคะ
หากเสาร์นี้ท่านไม่ว่างก็ขอเรียนเชิญได้ทุกๆวันเสาร์
28นะ อาจารย์ได้28 ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อเป็นการเสริม
ไปเท่าไหร่อะครับ อันนี้เมื่อกี้เราก็จุดธูปได้974นะครับผมเป็นใบนี้ ซึ่งมีคนสั่งจองมาแล้ว20ตอนนี้ได้แค่ใบเดียวเดี๋ยวเราจะหาเพิ่มเอานะครับผม โอเค974แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าอาจารย์จะหยิบเลขอะไรต่อ ได้มาใบนึงแล้วจะไม่มีสอง
นะคะวันนี้งวดนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มี7557นะคะก็ดึงได้เลยนะคะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเนาะ นะคะ57มีไหมคะ75 57 5775นะคะ57จะเอาเราเลขชุดเนาะ5775นะคะทำไว้เลย5775นะคะ อ่ะโอเคพี่ยุพาอาจารย์หยิบให้ตรงนี้เพิ่มนะ หยิบตรงนี้ให้เพิ่มนะพี่ยุพาไปเอานะ นะคะ747นะคะแล้วก็256นะคะพี่ยุพาไปเพิ่มนะแล้วส่วน974อาจารย์หยิบให้นะคะ โอเคนะคะ นี่เลย974ข้างหลังนะคะหรือว่าใครจะซื้อ947ก็ได้นะคะอันนี้ของใคร โอเคนะคะทีนี้ นอกจากหลักนี้เนี่ยอาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยรูดนะ รูดหลัก5ให้หมดเลยแบบนี้นะคะอันนี้ชุดกี่ใบ
ข้างล่างจะเป็นใบจ้ะ
อ๋อใบหมดเลยเลขไม่เหมือนกัน นี่นะรูดไปหมดเลยแบบนี้ หลัก5รูดไปแบบนี้นะคะส่วนหลัก7ก็นี่เลย75 74นะ75 74ไล่มาเลย นะคะ75 74แล้วก็97ให้ดูเป็น79ดีกว่าถ้าจะซื้องวดนี้นะคะอย่าให้ดูเป็น97ให้ดู79นะคะให้ดู79มี79ไหมคะ79 79อ่ะดึงมาหน่อย โอ้ยโทษค่ะอ่ะดึงมาหน่อยนะคะแล้วก็79อ่ะ79นะคะ79 79 59เลขเดิมตามชุดเดิมนะคะส่วนตัวเลขมงคลเนี่ยเลขมงคลที่ตอนนี้เขาแพงๆอั้นๆกัน43อะไรเขายังอั้นอยู่วันนี้เลขอะไรดังคะ
43อะค่ะ
43นะคะมี44ไหม
มี
ก็43ดังอาจารย์ซื้อ44มาเลยนะ43 34อาจารย์ซื้อตัวกลับด้วย เอา44 34นะ หมดเลยนะคะ44 34อาจารย์ดักทางแล้วก็ อยากจะซื้อเลขพศอาจารย์อยากให้เน้น64นอกจาก74ทุกคนเอา64มีเท่าไหร่อาจารย์เอาหมดเลยนะคะ64 64 46เอาทั้งไปทั้งกลับเลยเวลาซื้อลอตเตอรี่นะคะจะได้ถ้าออกตัวนั้นจะได้ไม่ต้องคิดว่าซื้อกลับหรือเปล่านะคะก็คือถูกแน่นอน นะลูกศิษย์ซื้อตามเลยนะคะใครที่อยู่ที่บ้านนะจะจองฝากอาจารย์ก็ได้นะคะฝากอาจารย์ก็ได้นะคะฝากทักไปห้อง service บอกว่าให้อาจารย์ส้มหยิบให้อาจารย์เก่งมาทุกตัวไม่ต้องห่วงว่าจะโอ้โหตัวเลขจะเอาไปซื้อใต้ดินด้วยบางทีอาจารย์เก่งให้ถูกงวดที่แล้วโอ้โหอาจารย์ซื้อ54กับ45เนี่ยเยอะมาก แต่ว่า54เยอะกว่า นะ54เยอะกว่า43เยอะ54เยอะกว่า44ก็มีแล้วก็ จะมี เลขที่อาจารย์เก่งเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น27 27แต่ว่าไม่ใช่927นะแต่เป็น27ลูกศิษย์เอาไปซื้อตัดเล่นเอาไปซื้อใต้ดิน ถูกแต่ว่าลอตเตอรี่ไม่ถูกเพราะว่ามันไม่ใช่รางวัลที่1แค่3ตัวหน้าที่ไม่ใช่รางวัลที่1แต่3ตัวท้ายใช่หมดเลยคือ2772เนี่ยเยอะมาก แต่ถ้าลอตเตอรี่ไม่ถูกแต่เขาเอา2ตัวนี้ไปซื้อใต้ดินอีกทีนึงแต่ถามว่าซื้อได้ไหมจ่ายครึ่งเขาก็ซื้อ นะคะ เอาละนะคะเอาละวันนี้นะคะ จองไว้นะคะจองไว้เพราะว่า จะอะไรก็แล้วแต่ถ้าวันนี้ยังไม่มีเงินวันนี้คิดก่อนเพราะว่าวันนี้เอารางวัลมาให้นะ คิดให้ดีๆนะคะอาจารย์หยิบรางวัลมาให้รับโชคไปซะอย่าปฏิเสธโชคลาภนะคะรับโชคไปอย่าปฏิเสธโชคลาภวันนี้เนี่ยเรามาหยิบกันให้เห็นกันเลยนะคะเอา94 64 94มีเท่าไหร่เอาหมด นะคะแล้วก็5665นะคะ5665เลขเกรงนะคะจะออกอีกไหมโอกาสออกอีกสูงมากนะคะ9449 6446นะคะแล้วก็หลักหนึ่งอาจารย์จะเอาหมดเลยนะคะอันนี้คือเป็นเกงส่วนตัวเมื่อกี้1415เนาะ910 510อย่างเงี้ยพวกเนี้ย สวยมากเลยเนาะเลขมงคลนะ นะคะ910นะคะ910นะเลขมงคลนะคะแล้วก็เลขหน้าถ้ามี43เลขหน้านะคะก็เอานะคะรางวัลเลขหน้านะเป็นอายุพระราชินีหรือ521ก็เอานะคะ521ใครมี521เอามาให้เลยนะคะ521จะเป็นเลขหน้าหรือเลขท้ายก็ได้มีเท่าไหร่เอาให้หมดนะคะเลขมงคลนะคะ ได้เอา421มา เอามา 421นะคะแล้วก็ หาหมดหรือยัง นี่เมื่อกี้94แม่อาจารย์หรือยัง28อ้าวเหรอ เดี๋ยวจะเหมาสักหน่อยเอา28 28มาเมื่อกี้2882 82 28เดี๋ยวตื่นเต้นยังไงวันนี้ก็หมดนะตื่นเต้นไหมคะสัมภาษณ์ขายดีไหมคะสัมภาษณ์ขายดีไหม ขายดีวันนี้อยู่มาอยู่นานหรือยังคะ วันนี้วันแรกใช่ไหมปกติหมดทุกงวดงวดนี้เลขอะไรขายดีคะไหมคะ43เลขอะไรขายดีคะ43นอกจาก43มีเลขอะไรอีกไหมที่เขาถามหากันเยอะๆ9889นะ58ใช่ไหมก็เลขหวยออกวันอังคารที่อาจารย์เก่งนะคะเพราะนั้นเนี่ยหลัก5อาจารย์เอาหมดเลย57นะเอามาเลยมี57 58 59เอาหมดไปกับ